ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูสถานการณ์สดๆร้อนๆวันนี้หน้าศาลนะคะก็ยังมียูทูบเบอร์ ข้างไข่ข้างแคมยังรออยู่ที่หน้าศาล เพื่อที่จะรอคำสั่งว่าให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่อย่างไร ไปดูกันค่ะ ค่ะตั้งแต่เมื่อวานเราทราบว่ามีใครกลับไปที่ ดงดอกบ้างนะคะก็มีมีแม่ดาแล้วก็มีเจ้าหมิว เอ่อที่ต้อง กลับไปเพราะว่ามีโรงเรียนมีอะไรก็ว่ากันไปคนขับรถกลับก็คือ บ่าวมืดเพราะว่าชิดยังต้องอยู่จัดการอะไรทาง มุกดาหาร ส่วนอีเถิกเช้านี้เราก็เห็นว่า ว่ากิจงุดงูแล้วก็เดินทางมาที่มุกดาหารแต่ เราไม่เห็นช่องไม่เห็นว่าไปนั่งตรงไหนคงไม่ได้ไปนั่งรออยู่ข้างในศาลคิดว่า ถึกน่าจะไปที่เรือนจำจะมีพวกหนึ่งไปที่เรือนจำไปขอเยี่ยมหรือไปอะไรยังไงก็ ไม่แน่ชัดนะคะแต่ที่หน้าศาลน่ะก็จะมีอนุวัฒน์มีแอนมีชิดมีช่างตั้มมีพอลลี่มีสาวปาน มีนางสมร ไทยบ้านนะคะแล้วก็มีไทยบ้านมีเสือพาไป เราจะเห็นชุดที่ค้างอยู่เมื่อคืนเนี่ย เอ่อก็ไปกันที่หน้าศาลไปนั่งรอ แล้วก็เอ่อแฮชแท็กของเขาก็คือมารอพาลุงกลับบ้านแต่ไอ้พวยไม่ได้อยู่ไม่ได้ถูกขังอยู่ที่ถุนศาลนะคะไอ้พวยไปนอนคุกคุกแท้ๆเรียบร้อยแล้วหนึ่งคืนนะคะ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าศาลอนุวัฒน์จะเป็นตัว แจกเป็นตัวคอย control นะคะ แนวคิดของอนุวัฒน์ตั้งแต่เมื่อคืน ที่เขาขึ้นไลฟ์เขาก็จะพูดทำนองเหมือนกับว่าคือปลอบใจว่าเอ้ย ให้ลงวันนี้ดีกว่าไปลงศาลหน้าเพราะศาลหน้ามันสุดแล้วเพราะฉะนั้นให้คิดซะว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ที่มาลงเอาศาลนี้ลงศาลสองเพราะว่าถ้าลงไปลงศาลสามนี่จบเลยนะคะไปรอชนะเอาศาลสามไม่รู้เอาความเอ่อมันหน้ามันโหนกมาจากไหนว่าแพ้ไปสองศาลแล้วศาลสามจะชนะแน่ๆโดยถ้ามองดีๆนะคะ ถ้าฝั่งโจทก์ตั้งรับ คือไปรอแก้อย่างเดียวไม่ฎีกาเองการฎีกาหรือการยื่นคือการขอไม่ขอเองศาลจะไม่ให้ เพราะฉะนั้นเขาถึงลงโทษไว้ใช้โทษต่ำสุดเพื่อที่จะให้โจทก์ ขอ อย่าขอกี่ผ่านว่างั้นเถอะให้โจทก์ขอ ให้หรือไม่ให้ตามพิจารณาแต่ถ้าไม่ขอเขาอาจจะไม่พิจารณาดังนั้นการลงโทษในศาลสอง เป็นโทษต่ำสุดอาจจะเป็นการกระตุ้นให้ขอสิศาลสามจะได้ได้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าโอ้ยลงศาลนี้เดี๋ยวศาลหน้าเราชนะยกเลยจบเลย อีกฝั่งเขาก็อาจจะบอกว่าศาลหน้าเดี๋ยวขออีก ประหารชีวิตเลยจบเลย เพราะถ้าประหารชีวิตศาลนี้ศาลหน้าถ้ายกก็จบเลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นศาลนี้ยังไม่ประหารไม่เป็นไร ไปประหารศาลหน้าจบเลย คิดได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้อนุวัฒน์ยังพาผู้ใหญ่ใจดีมาแนะนำเธอเป็นใคร เธอใจดีอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ถามบุคคลผู้นี้เป็นใคร
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เพราะเห็นแม่เพื่อนมาสอง
ใช่ค่ะ
อ่าขอชื่อก่อนนะครับแม่ชื่ออะไรนะ
วันแล้ว
สำนึกคำสั่ง
สมนึกคมสัน
จากอำนาจเจริญ
อ่าจากอำนาจเจริญมาเป็นนายประกัน
นายประการลุงพล
นายประกันลุงพลประกันตั้งแต่เที่ยวที่แล้วแล้ว
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้มาเพิ่มทุนทรัพย์อีกไหมวันนี้
ไม่ได้เพิ่มค่ะยังไม่เพิ่มแต่ยังคำสั่งรอคำสั่งไง
ไม่ได้เพิ่ม รอคำสั่งเพราะว่าตอนนี้หลักทรัพย์เองก็
รออยู่ยัง
เจ็ดเจ็ดแสนกว่าใช่ไหมที่ที่ที่ยื่นประกันไป
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะครับ
อืม
ถ้าถ้าจะต้องเพิ่มแม่เขาก็พร้อมที่จะเพิ่มให้
จ้ะ
นะครับ เป็นนายประกันตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็จะดูแลไปจนกว่าจะสิ้นสุดคดี
อืม
จ้ะ
โอ้ขนลุกเลยแม่
นะครับนี่เป็นบุคคลสำคัญของลุงป้าเป็นผู้มีพระคุณเลย
ฟังแล้วถึงขนลุกเลย ขอบคุณแม่มาก
นะครับ
อืม
นะคะ
ค่ะคุณสมนึกมาจากอำนาจเจริญนะคะ เป็นนายประกันก็คือเอ่ออาจจะไม่ได้หมายถึงอาชีพหรือเป็นอาชีพดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะปกติเนี่ยซื้อประกันตีลงตีศาลก็จะมีเยอะแต่นี่มาจากอำนาจเจริญ แล้วเขาก็เอาหลักทรัพย์มาค้ำประกัน ไอ้เจ็ดแสนแปดหมื่นอะไรสักอย่างหนึ่งตัวเลขที่เราเห็นในคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนี่ยนะคะ คือเป็นที่ดินที่ตีหลักประเมินราคาไว้อย่างนี้นะคะ เป็นที่ดินที่คนนี้ประกันให้เป็นนายประกันให้ตั้งแต่ในศาลชั้นตอนที่ชั้นอุทธรณ์ นะคะ ตอนศาลชั้นต้นจบ แล้วก็มาอุทธรณ์ตรงเนี้ยคนนี้เป็นนายประกันให้นะคะ พอ จากอุทธรณ์จะขึ้นไปฎีกา อุทธรณ์มีคำพิพากษาแล้วไอ้ตัวของประกันอันนั้นมันก็จะจบลงนะคะ ก็ยกเอามาประกันใหม่ ในจากอุทธรณ์ไปฎีกาก็จะเป็นคนเดิม ทีนี้คำว่านายประกันตรงนี้เป็นผู้มีพระคุณจริงหรือเป็นอาชีพกันในการซื้อขาย ดิฉันจำได้ว่าในตอนต้นเขาใช้คำว่ามีการซื้อประกัน นั่นก็คือคนนี้ไม่ได้เป็นแฟนคลับแล้วมาเพราะว่าเชื่อมั่นศรัทธาเอาที่ดินตัวเองมาวาง แต่เป็นนายประกัน ตามชื่อไม่มีใครรู้จักไม่แสดงว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวติ่ง เอฟ ซี ตัวตึงนะคะ ดิฉันมองว่าสมมุติว่าถ้าเป็น เอฟ ซี ตัวตึง ชาวบ้านที่รักจริงๆและกล้าเอาตรงนี้มาเป็นประกันให้ จะเป็นตัวค้ำประกันชั้นดีทำให้ศาลมองว่าเฮ้ย เขาคงไม่หนีหรอกมีคนเอาของมาประกันให้ขนาดนี้ แต่ถ้าเขาซื้อประกันมา คนนี้เป็นนายประกันที่มีการซื้อขายประกัน ถ้าเขาซื้อประกันมาตรงนี้ อย่าลืมว่าอนุวัฒน์เนี่ยนะคะ ทำหน้าที่ขายประกันอะไรนี้มาก่อน คือรู้จักรู้จักพวกนี้ อนุวัฒน์เป็นคนพามา อนุวัฒน์น่าจะเป็นคนติดต่อมา ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เอาที่ดินมาวางค้ำประกันให้ฟรีๆ ไม่ได้มีบุญคุณอย่างนั้น แต่เขามีรายได้ได้เงินจากการ มาค้ำประกันให้ชัยพลค่ะ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์พยายามจะอธิบายอย่างนี้ว่าเขา ไม่ได้มีบุญคุณอะไรนะ ก็เป็นการซื้อขายประกันทั่วๆไป แต่ดูแล้วเป็นชาวบ้าน แต่ดูแล้วยูทูบเบอร์คนอื่นไม่รู้จักนั่นก็คือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น เอานายประกันออกมาเหมือนกับจะโชว์ว่าเห็นไหมมีคนไว้ใจ มีการเตือนว่าทำไมกล้ามาค้ำประกันกล้าสิอาชีพเขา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 ขายหลักทรัพย์ค้ำประกันอย่างนั้น มีหลายคนนะคะมีหลักทรัพย์อยู่แล้วก็ ให้ยืมหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแบบนี้นะคะ ทีนี้ตัวเจ้าของที่เจ้าของโฉนดจะต้องมาเพื่อที่จะต้องมาเซ็นชื่อ ถ้าเกิดว่าการประกันนั้นมันได้ผล เขาจะต้องมาด้วย ดังนั้น อนุวัฒน์จึงต้องรับผิดชอบตรงนี้นะคะ ก็เอาออกมาโชว์ตัวกันแล้วทุกคนก็ถามกันใหญ่ โดยที่พยายามจะให้ คนทั่วไปคิดว่า คนนี้เชื่อถือถึงขนาดยอมเอาหลักทรัพย์เจ็ดแสนกว่าเนี่ยมาค้ำประกันให้ อาชีพเขาค่ะ
จ้ะไม่เป็นไรยินดีจ้ะ
อยากถามอะไรอีกถามได้เลยเพราะว่าไม่รู้จะถามอะไรเหมือนกัน
<laughs> ก็รู้แค่ว่าเป็นนายประกันมากกว่า
อยากถามจุดหนึ่งที่มันแม่คิดยังไงคะถึงแม่ถึงยอมตัดสินใจที่จะช่วยลุงตรงนี้อะ
คิดว่าลุงไม่ได้ทำนะ
อืม
ครับ
มีนั่นเป็นความเชื่อเหมือนพวกเราที่อยู่กันนี่แหละ
เป็นคนเชื่อเหมือนที่เรา
อ่าเหมือนเอฟซีเหมือนพวกเราที่เชื่ออย่างนั้น
ก็มีนะก็มีความเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นคนทำ
ไม่น่าจะเป็นคนทำถ้าทำถ้าทำก็เขาคงไม่อยู่นี่นะ
นะ
คำถามนี้นะคะ เป็นคำถามที่จะสร้างความเชื่อมั่นว่า ยังมีคนเชื่อว่าชัยพลไม่ได้ทำถึงกล้าเอาหลักทรัพย์เจ็ดแสนกว่าเนี่ยมาวางให้ ดิฉันขำตรงนี้นะคะ ทำไมเขาต้องไปซื้อประกัน หรือทำไมต้องไปเอาที่คนอื่นมา วางประกัน ที่เขาก็มีไม่ใช่หรอ ที่เขาก็มีไม่ใช่หรือ แปดไร่ใกล้เขาเหลียงซานเอามาวางได้ไหม น่าจะได้นะ เขาซื้อมาในราคาตั้งแปดแสนแล้วตอนนี้ผ่านมากี่ปีแล้วพัฒนามีอะไรอะไรไปบ้าง น่าจะตีราคา ค้ำประกันได้ ทำไมไม่ใช้ที่ตัวเอง ทำไมไปเสียเงินซื้อประกัน หรือว่าแปดไร่ใกล้เขาเหลียงซาน มันเอามาค้ำประกันไม่ได้ ดิฉันไม่แน่ใจว่าที่ที่ติดธนาคารที่ที่เอาไปวางเพื่อที่จะกู้อะไรกู้เงินกู้เงินเนี่ย เอาออกมาค้ำประกันได้อีกหรือไม่ อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจจริงๆ ได้แต่สงสัยว่าที่ดินคุณก็มี ทำไมไม่เอาที่ดินคุณที่เป็นโฉนดมาค้ำประกันเอง แทนที่จะไปเสียเงินเสียทอง จริงไหมคะ แทนที่จะไปรบกวนคนอื่น ทำไมไม่ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง แล้วก็ตามสเต็ปค่ะ มาค้ำประกันเพราะเชื่อมั่นในตัวลุง จากนั้นอนุวัฒน์ ก็ยังเตรียมผู้หญิงคนนี้มาเพื่อให้ ตอบคำถามที่ตัวเองเตรียมเอาไว้
ก็คงไม่รวยขนาดนี้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถามแม่
ถามว่า
ถ้าแม่รักหลานนะแม่จะฆ่าหลานไหม
ใครจะไปฆ่าลงหมาแมวเรายังไม่กล้าเลย
ก็นั่นน่ะสิมันเป็นไปได้ไหม
มันเป็นไปไม่ได้
อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับคำสั่งศาลนะครับอันนี้ความเชื่อของเรา
ครับ เป็นความเชื่อ
ลุงพลถ้าดูภาพเก่าๆรักหลานเลี้ยงหลานอยากจะขอลูกเขามาเลี้ยงรักอยากได้ลูก
อืม
แล้วจะไปทำหลานได้ไหม
ทำไม่ได้หรอกเอาเอาเอา
แค่ร้องไห้แค่ตียังไม่กล้าตีเลย
เออ
อืม นั่นนั่นเป็นความเชื่อเนาะนะครับเราเราถ้าศาลสั่งมายังไงเราก็เชื่อตามศาลแหละแต่ว่าเราก็จะสู้กันต่อไป
เออ เออ
นะครับพิสูจน์ให้เห็นว่า ลุง
ไม่ไปทำ
บริสุทธิ์ไม่ได้ทำนะครับก็ต้อง เอาคดีมาดูกันนะว่าทำไมถึงต้องเป็นคนผิดทำไมจะแก้ต่างกันไงสู้กันต่อไป
สู้กันต่อไปจนถึงที่สุดแหละ
จนถึงที่สุดนะครับ ลงศาลนี้ดีกว่าไปลงศาลหน้า
ค่ะ
คิดบวกนะ
ค่ะ
ถ้าลงศาลศาลหน้าเนี่ยมันจบเลย
จบเลย
เพราะว่ามันหลุดแล้วมันฎีกาแล้วมันไม่ต้องมีใครไปทำอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม
เออ
สุดท้ายเลยไง
ลงศาลนี้
จนถึงที่สุดเลยไง
ดีกว่าลงศาลหน้าให้จำเข้าไว้นะครับหลายคนคดีใครบ้างที่ยกศาลฎีกา มันมีเยอะแยะตัวอย่าง
ใช่
ลุงพันธ์จำได้ไหมมีใครบ้าง
ส่วนมากมันก็จะยก
จำไม่ได้พี่
จำไม่ได้โอเคผมก็จำไม่ได้ที่ถามนี่ไม่ใช่อะไร
ก็ วันนี้มันมันเลื่อนแล้ว
นะครับมีเยอะครับ
ลุง
เห็นไหมคะ ถามแม่หน่อยว่าถ้าแม่รักหลานเนี่ยแม่จะฆ่าหลานลงไหม รักขนาดอยากดูแลอยากเอามาเลี้ยงเป็นลูกเนี่ยแม่จะทำลงคอไหม แม่ก็ต้องตอบว่าทำไม่ได้หรอกเรารักขนาดนั้นคุณไม่คิดว่าคุณก็เห็นอยู่ว่าไอ้พวยมีอารมณ์ขึ้นลงยังไง นะคะเห็นอยู่ว่าอารมณ์ของมัน ไหวเอ็นขนาดไหนแล้วที่สำคัญที่สุด ถ้าถามอย่างนี้นะคะ เอาลูกชายคนโตมาถามสิเคยโดนพ่อไล่ตี บ้างหรือเปล่าจริงหรือเปล่า เด็กคนนี้ปวดหลังเป็นโรคกระดูกบ่อยๆเพราะอะไร ถูกพ่อเหวี่ยงลงพื้นอยู่บ่อยๆหรือเปล่า ถูกพ่อขังไว้ในรถ อยู่บ่อยๆหรือเปล่า เอาลูกคนโตมาถามดู รักลูกคนโตไหมรักลูกคนรัก แต่ทำไมทำ เพราะโกรธ เอาหลานชายของสหายจำลองมาถามดู ว่าทำของบางอย่างพังไปเนี่ย ไอ้พวยโกรธขนาดไหนโกรธขนาดไหนเราไม่รู้แต่ขนาดที่ว่า ทำร้ายจนเด็กโกรธถึงขนาดวิ่งกลับมาบ้านจะ เอามีดไปแก้แค้นแสดงว่าโดยต้องโดนหนักมาก ไอ้พวยอารมณ์แรงขนาดที่ เด็กหนุ่มร่างกายกำยำอย่างโอสตอรี่ กลัว พูดออกมาเลยว่าคนนี้เวลาโกรธแล้วน่ากลัว เขาเป็นเด็กหนุ่มเขายังไม่กล้า แล้วเด็กเล็กๆล่ะ ไม่กลัวเหรอ ไม่มีใครกล่าวหาว่าไอ้พวยเจตนาที่จะฆ่าหลานด้วยความโหดเหี้ยม แต่เขาฆ่าโดย เจตนาเล็งเห็นผล สิ่งที่เขาทำมัน โหดเหี้ยมในแง่ของการรู้ก็รู้ว่าเด็กขนาดนั้น บอบขนาดนั้น เหนื่อยขนาดนั้นอยู่ในอาการนั้น ทิ้งไว้ ถ้าไม่มีคนมาเจอในในในเวลาที่ควรเสียชีวิตแน่นอน การที่กล้าเอาเด็กไปวางแล้ว เดินกลับมา จากนั้นจากคำพิพากษาก็คือเขา ตอนที่เอาเด็กไปวางเด็กยังไม่เสียชีวิต ดังนั้นจากคำพิพากษาคือเขาต้องกลับขึ้นไปใหม่ เพื่อที่จะ กระทำต่อศพ อย่างที่ดิฉันบอก การกระทำต่อศพนั้นอาจจะไม่ได้อะไรอย่างอื่นเลย แค่ตัดผมก็คือการกระทำต่อศพแล้ว ชัดไหมคะ นั่นคือความเหี้ยมโหด คุณรู้ว่าคุณทิ้งไว้ในอาการนั้นต้องเสียชีวิตแน่นอน แล้วคุณยังกล้าย้อนกลับขึ้นไป กระทำต่อศพได้อีก ตรงนี้นี่แหละค่ะ เขาไม่ได้บอกว่า มันเกลียดมันโกรธมันแค้นขนาดจะไปทำร้ายทำให้เด็กตายในลักษณะนั้น แต่ความขี้ขลาดและก็ความเราเห็นว่าเขาไม่เคยยอมรับความผิดอะไรเลย ทุกอย่างคนอื่นผิด คนอื่นเลว คนอื่นเหี้ย เขาดีเขามีแต่ความปรารถนาดีทั้งหมด ไอ้ความขี้ขลาดที่จะรับความผิดของตัวเองนั่นแหละค่ะ ผลักดันให้เขาต้องทำสิ่งที่เหี้ยมโหด แล้วเห็นไหมคะ ทฤษฎี โดนตอนนี้ดีกว่าไปโดนศาลที่สาม เพราะฉะนั้นตอนนี้โชคดีและที่โดนซะ ตะกะเหี้ยอะไรของพวกมึงวะ แพ้สองศาล ลาบคาบขนาดนี้ ยังจะคิดว่าศาลน่าจะต้องชนะแน่นอน ยังจะหลอกอีกเหรอคะ ยังจะไม่ยอมพูดความจริงและวินิจฉัยจริงๆ วิเคราะห์จริงๆว่าทางรอดมีไหม มันก็มีเหมือนเดิมนะคะที่ฉันพูดเสมอว่าไม่มีอะไรเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มหรอกแต่มีเท่าไหร่ จะมีได้ในในแนวทางไหนพูดเรื่องจริงให้ เอฟ ซี ฟังบ้าง เขาจะได้เตรียมตัวเตรียมใจค่ะ